เยอะใช่ไหมครับ ยอดขายเยอะ
เอ่อ
วันเนี้ย
เออกินคำแรกก็จ่ายคำแรกนะครับ
วันเนี้ย เห็นเขาบ่นว่าเออถ้าตังค์มาก็ให้พ่อกับแม่หมด
เอ้ย
ได้ไหมป้าออนได้ตังค์ไหมครับป้าออนได้ตังค์ไหมได้ครับได้อยู่ได้
ครับ
พอ
อยู่ได้อยู่
พอป้าแตนไปถามลูก
ฮะ
ป้าออนกับลุงพลนะ
กินข้าวเสร็จกินข้าวแล้วอ่า
อะไรครับดิอะไรครับถึงกับหน้ามึนเลย
ไม่ทำหน้าเศร้านะบอกว่าจ่ายหมด
นี่นะครับเป็นเป็นคลิปสั้น ๆ นะครับ ลุงพลบอกเห็นคนจ่ายตังค์แล้วนะครับ
เห็นคนจ่ายตังค์กันนะครับนี่ฮะนะฮะ
อ่า
แพงที่สุดคือแก้วนี้นะครับ ครับแปดสิบบาทครับโอ้โหยโอ้ยมา
โอ้ย
อะไรครับนั่น
อันอันนี้ด้วยใช่ไหมสามพัน
สามพันสามพันลุงบอกสามพัน
ว้าว
สามพันนะครับสามพัน
ครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้น ๆ นะครับ เก็บบรรยากาศหลังกินข้าวเสร็จเนาะยายลอง
เบิกปลาลองกินแล้วแซ่บ
ขอบคุณและสวัสดีครับจ่าอาร์ตก็ก้มหน้าก้มตาอยู่นะครับกำลังลุ้นเหลืองไม่เหลืองนะครับ